สวัสดีครับเอ่อขอต้อนรับเข้าสู่ HelloMe ทู นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม SpeedStar นะครับ เกมนี้นะครับเป็นเกมของคนไทยเนาะ สัญชาติไทยเลยนะครับ ก็เป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็กำลังจะเปิดให้เล่นในเร็วๆนี้นะครับ คาดว่าน่าจะประมาณเดือนมีนาเนาะที่เขาจะเปิดให้เล่นได้นะครับ ตอนนี้แพ็กเกจของเขาเนี่ยออกมาขายใกล้จะหมดแล้วนะทุกคนนะครับ จากที่ผมเฝ้าติดตามตลาดมาเนี่ย ตอนนี้เหลือแค่แพ็กเกจแบบ เป็นอ่าซองเดี่ยวเนาะก็คือเป็น White Horse Pack นะครับอ่าก็คือเหลือแค่จำนวน สองพันหนึ่งร้อย ตัวเท่านั้นเนาะในการ Pre-sale รอบนี้นะครับ ไม่ได้เรียกว่า Pre-sale ดิก็คือ Genesis Sale เนี่ยเขาขายมาแค่รอบเดียวเนาะประมาณ หมื่น ตัวได้นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เอ่อผมไม่แน่ใจอ่ะก็เกือบ หมื่น ตัวเนาะก็คือ แปดพันเก้าร้อย เนี่ยครับ แปดพันเก้าร้อย กว่าตัว ขายออกไปแล้วตอนนี้ หกพันแปดร้อย ตัวนะครับ ก็คือถ้าหมดล็อตเนี้ยก็จะไม่มีการขายอีกนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าน่าจะมาซื้อเก็บไว้ก่อนเนาะสักตัวหนึ่งนะครับ ตอนแรกเนี่ยกะว่าจะซื้อไอ้แพ็คสามตัวตรงเนี้ยแล้วมันจะได้คอกม้าเพิ่มเนาะแต่ว่าตอนนี้ขายหมดไปแล้วนะก็ซื้อไม่ทันก็เดี๋ยวอ่าเอามาหยอดม้าสักตัวหนึ่งไว้ก่อนละกันเนาะเผื่อเกมนี้เขาจะมูลนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้นะครับเบื้องต้นเนี่ยผมจะพาเข้าไปดูวิธีการซื้อเจ้าม้านะครับเราก็มาเปิดแพ็คให้เพื่อนๆดูนะครับสำหรับใครที่สนใจเกมนี้เนาะเดี๋ยวใน อี พี ถัดไปผมจะมาแนะนำข้อมูลเบื้องต้นของเกมนะครับให้ทุกคนได้ดูใน อี พี หน้าละกัน อี พี นี้ขอเข้ามาสอนวิธีการซื้อก่อนนะครับเผื่อเดี๋ยวมันจะหมดก่อนไม่ได้ซื้อนะครับทุกคนเพราะว่าตัวเกมเนี้ยรายละเอียดมันเยอะมากนะครับผมลองศึกษาดูแล้วถ้าจะให้อธิบายในคลิปอาจจะเป็นชั่วโมงเลยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้เรามาดูในเรื่องของการซื้อนะครับวิธีการซื้อก่อนทีนี้เรามาดูราคากันก่อนเนาะว่าตอนนี้เขาขายราคาที่เท่าไหร่นะครับตอนนี้ขายอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสี่ เหรียญวันเนาะเราไปดูราคาตลาดกันว่าถ้าราคาเหรียญวันเท่านี้มันจะได้เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมเช็คกับเว็บของ CoinMarketCap เนาะแล้วก็ไป search เหรียญวันนะครับ เป็น Harmony นะครับอ่า แล้วก็ปรับตรงนี้เป็นโอเคเป็น ยู เอส ดี นะครับ จากนั้นนะครับเรามาใส่จำนวนเข้าไปเนาะ หนึ่งสามสองสี่ หนึ่งสามสองสี่ อ่าก็ราคาจะอยู่ที่ประมาณตัวละสามร้อยดอลลาร์นะครับประมาณนั้นนะ อ่าซึ่งราคาตรงนี้นะครับเขาจะปรับขึ้นลงตามมูลค่าของเหรียญวันเนาะก็คือเขาจะพยายามให้มันอยู่ที่ราคาสามร้อย ยู เอส นั่นแหละนะ อ่าโอเคทีนี้นะครับใครอยากจะมาเปิดซองเปิดอ่าแพ็ค Genesis Sale เนี่ยก็คือตอนนี้เหลือแพ็คเดียวแล้วเนาะก็คือ ซองละสามร้อยนะครับซื้อกี่ซองก็ได้จนกว่าเขาจะขายหมดเนาะตอนนี้ก็เหลืออยู่ สองพันหนึ่งร้อย กว่าซองนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเติมเงินเข้าไปเพื่อซื้อเจ้าเอ่อแพ็กเกจแล้วมาเปิดกันเนาะว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับอ่าก่อนอื่นนะครับให้เราอ่าเติมเงินเข้ามาในอ่า MetaMask ในกระเป๋าของ Binance Smart Chain ก่อนละกันเนาะคิดว่าทุกคนนะครับน่าจะเติมเงินเข้ามาใน Binance Smart Chain ได้ไม่ยากเนาะก็อย่างของผมเนี่ยมีอยู่ในกระเป๋าอยู่ประมาณ ห้าร้อย นะครับ แต่ว่าผมจะซื้อแค่ หนึ่ง แพ็คเนาะเพราะว่าถ้า สอง แพ็คเนี่ยตังค์ไม่พออยู่แล้วนะครับอ่าเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะโอนเงินเพื่อไปซื้อม้า หนึ่ง แพ็คกันอ่าแล้วก็ต้องบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าเกมนี้อยู่ใน chain ของ Harmony One นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ไป add chain Harmony ด้วยนะครับ ก็คือ chain นี้เนาะอ่าโอเค เรามาเริ่มต้นจากวิธีการ add chain Harmony ก่อนละกันสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับว่าจะ add chain Harmony เข้าไปยังไงเนาะอ่าผมขอเปิดเว็บนี้ก่อนเนาะอ่าเข้ามาที่อ่าเว็บไซต์ของ chainlist นะครับ .or นะครับ .org เนาะแล้วเราก็พิมพ์คำว่า Harmony เลยได้เลยนะ H A R M O เนี่ย Harmony อ่าเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามีอ่า Harmony เนี่ยขึ้นมาหลายตัวเลยเนาะให้ add เฉพาะที่เป็นอ่า mainnet เท่านั้นเนาะก็คือ mainnet เนี่ยเขาก็จะมีให้เลือกเนาะว่าเป็น mainnet ศูนย์อ่าหนึ่ง สอง สามนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็น test ละ ให้เราแค่เราเลือกเอาก็ได้เนาะอันไหนสักอันหนึ่งนะครับจากศูนย์ถึงสามเนี่ย add ไปนะครับเบื้องต้นก่อนจะ add ก็กดที่ connect wallet นะครับแล้วก็กดที่ add MetaMask ได้เลยนะครับมันก็จะ add เข้าไปเพิ่มใน chain ให้เรียบร้อยเลยนะครับประมาณนี้เนาะอืมหลังจากที่เพื่อนๆ add chain ของ Harmony เข้าไปในกระเป๋า MetaMask เรียบร้อยแล้วนะครับคิดว่าทุกคนคงจะเติมเงินเข้า Binance Smart Chain เป็นอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นขั้นตอนนี้ผมก็จะข้ามไปเลยนะครับผมจะโอนเงินจาก Binance Smart Chain นะครับไป chain ของ Harmony นะครับโดยวิธีการ Bridge นะครับอ่ะเราก็เข้ามาที่เว็บไซต์นะครับ bridge dot harmony one นะครับได้เลยนะอ่ะอันดับแรกนะครับมันจะโอนไปได้สองแบบเนาะคือเราจะโอนไปเป็นเหรียญ ยู เอส ดี ก็ได้นะหรือจะโอนเป็นเหรียญวันก็ได้นะครับทีเนี้ยผมจะโอนไปเป็นเหรียญวันเลยนะครับอันนี้คือแนะนำนะครับใครที่โอนไปครั้งแรกให้ไปซื้อวันให้เสร็จก่อนแล้วก็โอนเหรียญวันไปเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราไปถึง chain วันแล้วเนี่ยเราจำเป็นต้องใช้เหรียญวันเพื่อเป็นค่าแก๊สด้วยเนาะโอเคตอนนี้ผมขอเข้าไปที่เอ่อ Warden Swap ก่อนละกันเนาะเพื่อที่จะแปลงนะครับเหรียญ บี เอส ดี ของผมเนี่ยไปเป็นเหรียญวันนะครับเอฟเฟกต์เสียงดังมาก <laughs> อ่ะก็วิธีการ swap เหรียญก็คิดว่าใครหลายๆคนก็น่าจะรู้หมดแล้วเนาะถ้าอยู่ในโลกของ DeFi มาสักพักหนึ่งคิดว่าทุกคนน่าจะทำเป็นกันแล้วนะครับอ่ะผมจะซื้อเหรียญวันในจำนวนที่ราคาม้าเขาขายเนาะดูก่อนลืมไปแล้วอ่ายอดขายเท่าไหร่โอเคถ้าจำไม่ผิดนะอยู่ในนี้อ่าหนึ่งสามสองสี่ใช่ไหมเราต้องเผื่อนิดนึงนะทุกคนเอาไปสักหนึ่งพันสี่ร้อยร้อยวันก็ได้นะเราต้องเผื่อไว้เป็นค่าแก๊สด้วยนะครับอ่าก็แลกสักหนึ่งพันสี่ร้อยใช่ไหมเราต้องดูก่อนว่ามันใช้เท่าไหร่อ่าหนึ่งพันสี่ร้อยนะครับแป๊บนึงนะ อ่าใช้ทั้งหมด สามร้อยยี่สิบหก ดอลลาร์นะครับ เอาจริงๆไม่ต้องถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ก็ได้นะ เอาแค่ สามร้อยยี่สิบ ก็พอ ผมว่าแค่นี้ก็เหลือๆแหละ เพราะว่าค่าแก๊สฝั่งนู้นเนี่ยค่อนข้างถูกนะครับ แต่ว่าเราเหลือเอาไว้ทำธุรกรรมต่างๆนะครับ ตอนที่เราเข้าไปเล่นเกมแล้วด้วยเนาะ สัก ยี่สิบ ดอลลาร์ไว้เป็นค่าแก๊สใช้จ่ายฝั่ง เชน Harmony นะครับ ผมจะได้เงินออกมา เอ้ยผมจะได้เป็นเหรียญวันทั้งหมดเนี่ย หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ เราก็กด swap ได้เลยเนาะ แล้วก็ confirm swap นะครับ แล้วก็กดยืนยัน ตอนนี้นะครับผมได้เหรียญวันมาแล้ว หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ผมก็จะโอนเจ้าเหรียญวันตรงนี้ไปในเชนของ Harmony นะครับ อันดับแรกนะครับ เมื่อเราเข้ามาที่ bit dot harmony ใช่ไหมครับ เรามาเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็น Binance ก่อนนะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมกระเป๋า MetaMask นะครับ ทั้งข้างบนทั้งข้างล่างเลยเนาะ ให้เรียบร้อยกด Connect ไปนะครับ จากนั้นนะครับเราจะโอนเป็นเหรียญวันก็เลือกตรงนี้นะครับ เป็นเหรียญวันนะครับ อ่า แล้วก็ตรงนี้เขาให้ใส่จำนวนที่เราจะโอนเข้าไปเนาะ ก็ให้ใส่เป็นจำนวนเต็มนะทุกคนก็คือ หนึ่งสามเจ็ดสาม ไอ้เศษเศษเนี่ยอย่าใส่นะ แล้วก็จากนั้นให้ก๊อปกระเป๋าที่เราจะโอนเข้าไปเนาะ ก็คือ อ่า MetaMask ของเราเนี่ยแหละเนาะ Copy มาเลยนะ กดที่กับ MetaMask ใช่ไหม แล้วก็กด Copy นะครับ อ่า แล้วก็เอามาวางไว้ตรงนี้ อ่า จากนั้นนะครับให้กด Continue นะครับ แต่ก็ก่อนที่จะโอนนะครับ อย่าลืมเช็คค่าแก๊สก่อนเนาะ อ่า ควรจะมีค่าแก๊สทิ้งไว้อย่างน้อยสัก สิบ ดอลลาร์นะ ผมไม่แน่ใจว่าการโอนไปครั้งหนึ่งเนี่ยมันใช้เยอะเท่าไหร่ แต่ปกติที่โอนเนี่ยมันเสียประมาณไม่เกิน สิบ ดอลลาร์นะครับ ถ้าจาก Binance ไป Harmony ประมาณนั้นเนาะ อ่า เราก็กด continue ได้เลยครับ แล้วก็กด yes นะครับ แล้วก็เขาก็จะให้เราทวนอีกครั้งหนึ่งเนาะว่าเราจะโอนไป หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม อ่า เราก็กด continue นะครับ จากนั้นเขาก็จะบอกว่าเราเนี่ยจะเสียค่าแก๊สเท่าไหร่นะครับ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ ก็คือไม่ถึง หนึ่ง ดอลลาร์ด้วยซ้ำนะ ที่เราจะเสียนะครับ แต่ว่า ทุกคนก็เผื่อให้มันเยอะกว่านี้สักนิดนึงก็ดีนะ จะได้ confirm เขาเรียกว่าอะไร จะได้เผื่อไว้เหลือเหลือดีกว่าขาดนะ ประมาณนั้นก็กด confirm ได้เลยนะ จากนั้นนะครับก็มา confirm ในกระเป๋าอีกรอบนึงเนาะเขาก็จะมีทั้งหมด สี่ step ที่เขาจะค่อยๆทำไปเรื่อยๆเนาะทุกคนก็รอรอมัน process ไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เขากำลังทำกระบวนการที่หนึ่งอยู่นะครับอ่าพอหนึ่งเสร็จเขาก็มาทำที่สองต่อ แล้วครั้งที่สองเนี่ยก็จะมีการให้กด approve อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอมันขึ้นก่อนนะ อ่าเนี่ยมาแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเป็นค่าแก๊สรอบสองนะครับอ่าก็กดไป อ่าพอสองเสร็จเดี๋ยวก็ไปทำรอบสามแล้วก็ทำรอบสี่แต่ว่าสามกับสี่เนี่ยจะไม่เสียค่าแก๊สแล้วนะครับอ่าไม่น่าเกินสามนาทีนะครับก็จะเสร็จ อ่าเบื้องต้นเดี๋ยวเราระหว่างรอนะครับ เรามาพูดคุยเรื่องอ่า SpeedStar กันเนาะว่าทำไมเกมนี้ถึงน่าสนใจถึงน่าลงทุนในมุมมองของผมนะครับ อันดับแรกเลยคือผมไม่ได้เน้นนะว่าเกมนี้เป็นเกมของคนไทยคนต่างประเทศเนาะแต่ว่าโดยระบบเกมนะครับ ถ้าลองเข้าไปศึกษาหาข้อมูลเนี่ย ตัวเกมนะครับทำออกมาได้น่าสนใจนะครับ เป็นในรูปแบบของการเล่นเกมนะครับ คือมันมันคือเกมเกมหนึ่งเลยแหละนะ แล้วก็เขามีระบบเรื่องของการที่ให้ผู้เล่นหรือนักลงทุนเนี่ยเข้ามาซื้อโฆษณาในเกมของเขาได้ ซึ่งไอ้เงินที่ได้จากการซื้อโฆษณาตรงเนี้ยมันก็จะหมุนกลับมาให้ผู้เล่นที่เล่นเกมด้วยเนาะผมว่าในหลาย ๆ อย่างนะครับเขาทำออกมาได้ได้แปลกใหม่ที่หลาย ๆ เจ้ายังไม่ไม่มีใครทำเนาะยังไม่เห็นมีใครทำก็คิดว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าจับตามองนะครับที่คิดว่าวันนี้ก็หยอดม้าไปสักหนึ่งตัวก็ไม่ไม่น่าเสียหายอะไรมากนะครับสำหรับในมุมมองของผมเนาะเพราะว่าผมก็กระจายเล่นเกมไปหลายตัวอยู่ แล้วก็เกมเนี้ยเป็นอีกเกมหนึ่งที่ผมคิดว่ามีโอกาสเติบโตได้ค่อนข้างไกลนะครับอ่าโอเค ตอนนี้เราก็ทำรายการเรียบร้อยแล้วเนาะอ่าพอมันขึ้น success ตรงนี้นะครับ เราไปดูในเชนของ Harmony ได้เลยนะครับ เงินก็จะเข้ามาแล้วแหละนะ เข้ามาไหมอ่าเข้ามาแล้ว ตอนนี้ผมมีของเดิมอยู่ด้วยเนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็เล่นฝั่งเชน Harmony อยู่แล้วนะครับ ก็เลยมีของของเดิมอยู่ ตอนนี้ก็มี หนึ่งสามแปดศูนย์ แล้ว เดี๋ยวเราไปซื้อแพ็กเกจม้ากันเลยนะอ่ามาครับ ก็สลับมาเชน Harmony ก็อย่าลืม Connect ใหม่เนาะอ่าจากนั้นก็มากดซื้อที่ Buy Now ได้เลยนะครับ เหมือนราคาจะลงด้วยนะเนี่ยหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งโอเคเนี่ยครับ เราก็จะต้องมีการเสียค่าแก๊สนิดหน่อยนะ แต่ว่าค่าแก๊สเนี่ยจะถูกมากเลยเนาะ ก็คือมีสัก สามสี่ เหรียญวันก็เหลือๆใช้แล้วแหละนะ ก็กดยืนยันไปนะครับอ่าโอเค แล้วเดี๋ยวพอเราซื้อเสร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวเปิดแพ็กเกจมาให้ดูกันคลิปนี้เลยเนาะ แล้วเดี๋ยวใน อี พี ถัดไปนะครับ ถ้ามีเวลาเหลือมากพอนะครับ ก็จะทยอยนะครับ อธิบายเรื่องของตัวเกมเนาะว่าตัวเกมมีอะไรบ้างทำอะไรได้บ้างเนาะ แต่ก็เห็นว่ามีหลายๆช่องนะครับทำออกมาและนะครับ เพื่อนๆก็ไปดูของช่องอื่นก็ได้เนาะ เพราะว่าผมก็ขี้เกียจทำมันยาวเกินนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเอาไว้เล่นจริงๆดีกว่านะ ผมคิดว่าถ้าตอนเล่นจริงๆแล้วเนี่ยผมค่อยมาทำตอนนั้นก็ดีกว่า โอเค เราซื้อเสร็จแล้วใช่ไหม ตอนนี้เราเหลือเหรียญเท่าไหร่ อ่า เหลือหกสิบสามวันเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดแพ็กเกจกันนะครับ กดที่ Inventory นะครับ Connect Wallet Login อ่า โอเค มาแล้วนะครับ เราซื้อการ์ดมาหนึ่งใบใช่ไหม อยู่ไหนวะ อ่า อยู่ตรงนี้เนาะ อันนี้ส่งเป็นของขวัญเหรอ โอเค สามารถส่งของขวัญให้เพื่อนได้นะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาเปิดกันเนาะ มา เปิดเลยทีเผลอไป บึ๊บบึ๊บบึ๊บ โอ้โห common นะครับ เห็นสีแล้วรู้เลยนะ มา common นะครับ ดีจริงๆ <laughs> อ่า เฮ้ย แต่สวยอะ เฮ้ย สวย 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 กดเลื่อนดูได้ไหม เฮ้ย ดูหางกันดิ เออ สวยนะ สวย เออ จะได้เป็น common น่ะ อืม เฮ้ย ย่า ไหนดูซิ stat max level ยี่สิบ นะ อืม โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าเราลงทุนไปพร้อมกับตัวเกมนี้เลยเนาะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเกมค่อนข้างน่าสนใจนะครับ โอเค ก็ใน อี พี นี้ก็น่าจะพอเท่านี้ก่อนละกันเนาะ ให้เพื่อนๆเข้าใจวิธีการเข้ามาซื้อเจ้าม้าก่อน ก่อนที่เขาจะขายหมดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวในเดือนกุมภาเนี่ยเขาจะมีการ stake เรื่องของ เอ็น เอฟ ที ม้าด้วยนะครับ เพื่อที่จะปล่อยเป็นเหรียญของตัวเกมเขานะครับสำหรับใครที่ถือม้าไว้ก็จะได้เอาม้าไป staking แล้วก็รับ reward เป็นเหรียญของตัวเกมเขาได้ด้วยเนาะ ในอนาคตนะครับ เราก็ต้องมาดูกันต่อเนาะว่าเกมนี้จะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมนะครับ ก็วันนี้สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ